Are you ready?
สวัสดีครับ ชาวบีบีกันหรือว่าชาว Airsoft กันนะครับผม อ่า สวัสดีไปทางพวกพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว อ่า เจ้าตัวที่เป็นโมเดล Hi-CAPA สี่จุดสาม นะครับผม อ่า ตัวนี้เป็นค่ายของ Tokyo Marui นะครับผม อ่า เป็นปืนญี่ปุ่นนั่นเอง โอเค ก็จะมี น่าจะมีพี่ๆหลายท่านที่ได้รีวิวไปแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำเป็นเหมือนบันทึกหรือวิทยาทานไว้ให้กับตัวผมได้ดูไว้เองเก็บไว้ดูเองด้วยนะครับ เป็นส่วนหนึ่งนะ เพื่อ อ่า พี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจที่กำลังหาเลือกซื้อไอ้ตัว บี บี กันหรือว่า Airsoft กันอยู่ อ่า เพื่อเป็นวิทยาทานให้เลือกตัวโมเดลนี้นะครับ เป็น Hi-CAPA สี่จุดสาม นะครับ ค่าย Tokyo Marui นะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยว่าข้างในเขามีอะไรบ้าง ตัวนี้ผมบอกไว้ก่อนนะว่าตัวนี้เป็น อ่า สินค้ามือสองญี่ปุ่นนะครับ จะไม่เหมือน จะไม่เหมือน อ่า ของมือหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกว่าตัวนี้ได้อะไรมา มาบ้างนะครับ เป็น อ่า มือสองญี่ปุ่นนะ ขอเปิดดูก่อนแล้วกัน กล่องสวยๆวางตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค น่าจะอยู่ไกลหน่อยนะ เปิดกล่องเข้ามาเห็นอะไรบ้าง อ่ะ ก็ยังมีคู่มืออยู่ คู่มือก็ที่ผมเห็นนะ มันมีสองชิ้นนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าที่เป็นของมือหนึ่งสินค้ามือหนึ่งอ่ะ จะเป็นแบบนี้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ อ่า อันนี้ผมได้มาเป็นแบบนี้นะ โอเคนะ โอเค ผมขอเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะ อ่า เปิดมาข้างในก็จะเป็น อ่า ตัวปืนนะครับ อ่า ปืน จะมาเป็นสีเงินอย่างนี้เลย แต่ว่าของผมมีความพิเศษตรงที่ว่าผม ได้มาสองแม็กนะครับสองแมกกาซีนนะก็ถือว่าคุ้ม ถือว่าคุ้มนะครับตัวนี้ที่ที่ผมได้มานะ อ่าเดี๋ยวผมมาดูก่อนข้างใน เป็นหนึ่งตัวปืนสองแมกกาซีนนะครับตัวนี้นะที่ผมได้มานะของมือหนึ่งอาจจะเป็น อ่าได้มาหนึ่งแมกกาซีนเท่านั้นนะครับผมอ่า ผมขอ เคลียร์ปืน ทุกเคลียร์ปืนทุกครั้งนะครับ โอเคไม่มีนะครับ ผมขอวาง ตัวปืนไว้ก่อนนะครับผม มาดูที่แมกกาซีน ที่ผมได้มาจะเป็นสองแม็ก สองแม็กคุ้มๆเลย คุ้มนะครับผมอ่าแม็กเป็นของ Tokyo Marui แท้นะครับทั้งสองตัวเลยนะ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะ ทั้งสองตัวเลยนะครับ สีนี่มาออกสแตนเลสเลย ทั้งสองตัว ขอวางตัวแม็กไว้ก่อน มาดู เจ้าตัวปืน กันบ้าง ตัวนี้เป็น Hi-CAPA สี่จุดสาม นะครับผม เป็นตัวสแตนเลสนะ ก็ยังคงเดิมยังคงเดิมที่งาน Tokyo Marui สไลด์ข้างบนจะเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกเกรดดีนะเกรดดี ส่วนเฟรมร่างนะครับ มาเป็นตัวนี้ มาเป็นโลหะนะครับเฟรมล่างนะเฟรมล่างวันนี้ กริปมือเป็นพลาสติกนะครับ หลังอ่อน safe แล้วก็ตัวไก ตัว คันแขวน ตัวนกสับ หรือว่าเป็น ชุดเซียชุด ภายในเป็นโลหะนะครับ ท่อนอก เป็นพลาสติกนะครับท่อนอกเป็นพลาสติก ท่อในเป็น อทองเหลือง ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับท่อในเป็นทองเหลืองนะครับ ผมก็จะใส่นี้ไว้ โอเค ปุ่มปลดแม็ก เป็นโลหะนะครับ ก็มาสวยๆประมาณนี้ มาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มี safe สองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับ safe สองฝั่ง สวย สวยมาก อ่า ก็ยังมีตัว ป้ายอยู่นะครับ ยังมีตัวป้ายเหลืออยู่ ญี่ปุ่นนี่เก็บ เก็บดีนะ ผมว่าตัวนี้เขาน่าจะซื้อมาแล้วเขาก็เก็บนะ แล้วก็ปล่อย โชคดีของ คนได้ไปนะครับ โชคดีของคนได้ไปนะ โอเค ข้างในก็จะมี แส้ทำความสะอาดมาด้วยนะครับ อ่ะผมขอวางแม็กไว้ก่อน ข้างในก็มีแส้ทำความสะอาดมาให้ อ่า อ่า แกะมาตัวข้างในอีก อ่า ก็ยังมีตัว ตัวใส่แม็กนะครับ ยิงแห้งนะครับ เหมือนตัวไดไฟครับ ไดไฟแม็กเลย เหมือนกระสุนทดสอบ ไม่มีมานะครับ อ่า เจ้าของเดิมอาจจะต้อง ยิงไปแล้ว ดูทรง อ่า ไม่มีมาจริงด้วยครับ กระสุนทดสอบไม่มีมานะ ตัวนี้นะ แต่ก็ได้ แม็กมา สอง แม็กคุ้มๆนะครับ ตัวนี้นะ คุ้มมาก อ่า อยากจะบอกว่า ตัวปืนนี่ยังไม่มีรอยเลยนะครับ ผมหารอยอยู่ ยัง ไม่แทบไม่มีรอยเลยครับ ผมขอดูก่อน อืม ไม่มีรอยเลยครับ ไม่รู้ว่าเขาเล่นหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่รู้ ไม่มั่นใจนะ ว่าเขาเล่น เขาเล่นหรือเปล่า เขาอาจจะยิงแหละ แต่ว่า อาจจะยิงไม่ ไม่ ไม่หนัก อาจจะเก็บซะส่วนใหญ่ อ่ะ ผมขอ อ่า ปืนตัวนี้นะครับ ผมได้ขอ อ่า พี่ ที่ ได้รับไปนะครับ ขอทำรีวิวแล้วเนาะ อ่า เดี๋ยวผมจะขออนุญาต อ่า อีกทีแล้วกัน ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูภายในบ้าง ว่าเขามีการสึกหรือเปล่า นิดหน่อย เบาๆหน่อยแล้วกันครับ <laughs> เป็น อ่า ขอวางที่นุ่มๆแล้วกัน ข้างในก็ยัง สวยๆอยู่เลยนะครับ ข้างใน ยังสวยๆเลย ผมไม่ขอแกะ ต่ออีกนะ เพราะว่า เป็น เป็นของ ของพี่เขาละ ผมก็ให้ดูประมาณนี้ อ่า ขอแกะประมาณนี้แล้วกัน อ่า ก็ ก็จะมีเรือนฮอป มีที่ปรับฮอปข้างในนะครับ มี guide rod มีสปริง อ่า อะไรต่างๆ แล้วก็มาดูชุดลั่นไกกันบ้าง อ่า ที่ผมอยากให้ดูเพราะว่า ตรง Hi-CAPA เนี่ย จะดูง่ายๆเลยว่า ปืนถูกใช้มา มาเยอะหรือยัง หรือว่ามาหนักหรือยัง เขาจะดู ตรงนี้กัน ผมไม่รู้ว่าลูก อ่า ผมไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะ แต่ อ่ะเดี๋ยวนะให้ให้ให้กล้องจับหน่อย ยังไม่มีการทรุดเลยนะครับ ตรงตรงตรงรอยที่โดนเอ่อตัวนกสับนะ ยังไม่มีรอยทรุดเลยนะครับอ่า ผมถือว่าคนที่ได้ไปโชคดีนะครับ อืม ยังสวยอยู่เลย เดี๋ยวขอเก็บเก็บซะหน่อยนะครับ กลัว กลัวเป็นรอยไม่ใช่อะไร ขอเบาๆแล้วกัน โอเค โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ใครที่หา สี่จุดสาม นะครับผม Hi-CAPA นะ Marui นะ บอกเลยว่าเป็นปืนที่น่าสะสมนะครับ เขาสวยตรงที่เป็นตัวนี้เป็นสแตนเลส สีสแตนเลสนะ ทรงสแตนเลสนะ อ่า สวยๆ ทั้ง ซ้ายและขวา ใครที่ชอบ อ่า ไปขึ้นไปแต่งหรือไป custom ต่อเนี่ย ผมว่า สวยนะ ตัวเนี้ยแทบจะไม่ต้องแต่งอะไร อาจจะ สาย speed ก็ไปทำ short stroke อ่า แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมว่าเดิมๆเนี่ยยิงดีนะ ยิงดีมากเลยนะ เดิมๆ อ่ะ ขอวางก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว อ่า ผมก็จะมี รีวิว ท้ายคลิปนะครับ อ่า ทดสอบก่อน ส่งให้ ลูกค้าไปนะครับ ให้ให้พี่เข้าไปนะ ขอทดสอบ ทดสอบระบบ อ่า ระบบว่าโอเคไหม แม็กมีการรั่วซึมไหม ผมทดสอบอีกที ที่จะส่งไปให้พี่เข้าไปก็ เป็นเหมือน อ่า ตรวจเช็คไปในตัวนะครับผม ผมว่าคุ้มนะ ตัวนี้นะ กับราคานะ ใน ในนี้อาจจะบอกราคาไม่ได้ แต่ผม ผมไม่รู้ว่ามันบอกได้ขนาดไหนนะ อ่า ผมก็ ให้ ให้พี่เขาไปนะ ก็ เป็นสี่ใบเทา สี่ใบเทากับหนึ่งใบแดงนะ ตัวนี้นะ สองแม็ก สวยๆแบบนี้เลย ก็คือ อ่า ให้ไปเลย ไม่ ไม่มาเก็บไว้หรอก ใครที่เขาอยากเล่น ที่ชอบ อ่า ก็แบ่งปันกันไปนะครับ ผมก็แบ่งปันไปให้ อ่า ตัวนี้เพิ่งได้มานะครับ เพิ่งได้มาวันนี้แล้วก็ได้ทำคลิป พี่เขาก็ได้จองไว้แล้วแหละ ก็เลยได้ ให้ไปเลย เพราะว่าของพวกนี้มันเป็นของที่ สมบัติผัดกันชมนะครับ มีความสวยงามมีอะไร คนที่ชื่นชอบนะครับ ใน หลงไหลใน Airsoft กันนะ หลงไหลใน Airsoft กัน หลงไหลใน บี บี กัน เป็นเรื่องที่ ผมก็ชอบมาตั้งแต่เด็กละ ก็เลยได้สะสมได้อะไรมา ใครที่ชื่นชอบก็ สามารถทักมาสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับ มาว่า อยากได้แบบไหนชอบอะไรยังไง งบเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ก็คุยกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอลา ไปแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวผมจะมีคลิปทดสอบ ให้ดูอีก อ่าหลังหลังจากคลิปนี้ไปนะครับ เดี๋ยว เอามาตัดใส่กันข้างหลังนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอลาไปด้วย เจ้าตัว Hi-CAPA สี่จุดสาม จากค่าย Tokyo Marui นะครับ ตัวนี้เลยสวยๆหล่อๆนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกนะครับผม วันนี้ผมก็ในมือผมก็เป็น Hi-CAPA สี่จุดสาม นะครับ งานจากค่าย Tokyo Marui นะครับ เป็น จากญี่ปุ่นนะครับผม ปืนญี่ปุ่นนะ ตัวนี้เป็นงาน Airsoft Gun นะครับผม หรือว่า บี บี Gun นะครับผม งานของ Tokyo Marui ก็ที่ทราบอยู่แล้วว่าไซส์สไลด์บนนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ตรงเฟรมล่างเป็นโลหะนะครับ แล้วก็ชุดยิงชุด ไกอะไรต่างๆ เป็นโลหะนะครับ ส่วนที่เป็นโลหะเขาก็จะเป็นโลหะอยู่นะครับผม ของ Tokyo Marui นะ งานสไลด์ที่เป็นพลาสติกก็ บอกว่าเป็นพลาสติกเกรดดีนะครับผม ไม่ไม่ไม่ขี้เหร่นะครับ งานญี่ปุ่นนะครับ ส่วน ตัวนี้เป็นปืนมือสองนะครับ จากญี่ปุ่นนะ ผมได้ ตัวแมกกาซีนมาสองแม็กนะครับ ในแมกกาซีนผมบรรจุอยู่ประมาณ ยี่สิบนัดนะครับ แต่ละแม็กนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะมาทดสอบนะครับ ทดสอบ ผมจะยิงเป้าเพจเหล็กนะครับ แล้วก็มีจะมีกระป๋อง อยู่ประมาณสี่กระป๋องนะครับ ประมาณนั้น ระยะอยู่ประมาณที่แปดเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบทั้งสองแม็กให้ ให้ให้พี่เขาไปนะครับผม ก่อนก่อนส่งให้พี่เขาไปนะ อ่า แม็กแรกก่อนเลยครับผม save ผม save ปืนไว้ก่อนนะครับ อ่า โอเค มาทดสอบกันเลยครับ
แม็กแรกนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับผม เดี๋ยวค้างไว้ก่อน แม็กต่อไปนะครับ กดที่คันแขวนได้เลยนะครับ โอเค ขึ้น safe ทีนี้ผมจะยิงที่กระป๋องเบียร์นะครับ ขอวางแม็กก่อนแป๊บหนึ่งกระป๋องเบียร์นะครับ อ่าไล่เลย อ่าแล้วก็เป็นเพจเหล็กนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างปกตินะครับผม ก่อนเล่นทุกครั้งนะครับ ก็เคลียร์ปืนด้วยนะครับ หลังเล่นนะ อ่า โอเค อ่า อ่าท่านใดที่สนใจนะครับผมก็ สอบถามทักสอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ไว้นะครับผม อันนี้นะอ่า อยากได้แบบนี้ก็ค่อยสอบถามมานะครับ ขอบคุณมากครับ